แดเนียล สเตอริดจ์แนะราสมุส ฮอยลุนด์เปิดอกคุยกับเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้น ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันหรือใครอยากติดตามข่าวสารก่อนหน้านี้ก็กดที่ตัวไอมุมขวาบนได้เลยค่ะ แดเนียล สเตอริดจ์อดีตหัวหอกชาวอังกฤษได้ออกมาแนะนำราสมุส ฮอยลุนด์กองหน้าดาวรุ่งของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเขาควรเข้าไปพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ประสานงานกันได้ดีขึ้นและจะส่งผลดีกับตัวราสมุส ฮอยลุนด์เองในอนาคตราสมุส ฮอยลุนด์หัวหอกชาวเดนมาร์กย้ายจากอตาลันตามาร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 64 ล้านปอนด์โดยประมาณ 2,752 ล้านบาทหลังหัวหอกวัย 20 โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงเมื่อซีซั่นก่อนกับต้นสังกัดแต่หลังจากย้ายมาร่วมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดราสมุส ฮอยลุนด์ยังไม่สามารถเบิกสกอร์แรกในพรีเมียร์ลีกได้เลยในสีเสื้อของทัพปีศาจแดงซึ่งหลายๆฝ่ายต่างมองว่าเพื่อนร่วมทีมของเขานั้นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เขายังไม่สามารถถลุงประตูแรกให้กับทีมได้โดยแดเนียล สเตอริดจ์อดีตแข้งชาวอังกฤษได้ออกมาให้คำแนะนำกับราสมุส ฮอยลุนด์ว่าหากเขาคุยแบบเปิดอกกับเพื่อนร่วมทีมแล้วล่ะก็สถานการณ์มันจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอนเขาต้องเป็นตัวของตัวเองเขาชอบทำอะไรและถนัดแบบไหนต้องคุยกับเพื่อนร่วมทีมให้เข้าใจเพื่อที่จะได้ประสานงานกันได้อย่างมีประสิทธิภาพตอนนี้เขาอายุยังน้อยเขามีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองอีกเยอะแต่ตอนนี้เขาได้รับโอกาสเขาควรพยายามแสดงศักยภาพการทำประตูเพื่อที่จะได้รับความไว้วางใจแบบนี้ต่อไปใครคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องลิ้งค์ดูบอลด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ทุกวันขอบคุณค่ะ